เมื่อเธอนั้นทำดีสุดแล้ว แต่ไม่แคล้วเสียงคนประณาม คำเหยียดหยามมันทำให้เธอท้อ
เพื่อนๆจำคลิปที่ผมเคยลงได้ไหมครับ คลิปมะเอยมะม่วงนะครับผมที่ถ่ายคลิปบ้านหลังหนึ่งนะครับ ผมไปขับรถแท็กซี่ไปส่งผู้โดยสารนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เลยถ่ายคลิปเห็นมะม่วง ลูกใหญ่ลูกโตน่าทานเหลือเกินครับ วันนี้ผมผ่านไปผมกำลังจะลงไปถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามะม่วงมันดกเหลือเกินครับ เจ้าของบ้านเขาเดินออกมาเจอพอดี เขาเลยถามผมว่า อยากทานไหม เอาสิ เอาไหมโอ้ไม่เป็นไรครับ ผมก็ว่าไปตามระเบียบนะครับ แต่เจ้าของบ้านเขาก็เลยสอยให้นะครับผม สอยให้มาหลายลูกเหมือนกันครับผม2-3ลูกนะครับผม ก็เลยได้ทานสมใจครับ ผมจะลองทานดูว่ามะม่วงพันธุ์นี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับ พันธุ์แอปเปิลหรือยังไงลูกมันเหมือนแอปเปิลผมก็เลยเรียกมั่วๆไปนะครับผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้พันธุ์อะไรครับมะม่วงแบบนี้ครับ